สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง M Gamingz ในวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันในเกม Into the Dead ทู Side Story Initiate กันนะครับ ก็อ่านถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ผมก็ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมก็มาเข้าสู่เรื่องเนื้อเรื่องที่หกกันแล้วนะครับสำหรับซีรีส์เอ่อ Into the Dead ทู นะครับ ใกล้จบละเอ่อใกล้อีก เหลืออีกหกเรื่องนะครับ ที่เราต้องเล่นให้จบและต้องเล่นให้หมดนะครับ โอเค ก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราเข้าเรื่องมาเลยดีกว่านะครับ กับเนื้อเรื่องใหม่กับเนื้อเรื่อง Initiate กันนะครับผม มา Initiate เล่นเป็นไอแซคที่ในขณะที่เขาพยายามตามตัวสมาชิกที่หนีไปให้กลับคืนสู่ความปลอดภัยของ Promise ในเนื้อเรื่องในเนื้อเรื่องสั้นเช่นสมาชิกใหม่นะครับ มาเรามาเล่นกันเลยนะครับ มา Let's go โอเค จะสมาชิกใหม่นะครับผม ก็จะมีอยู่ทั้งหมดหกด่านนะครับ โอเค สั้น มา เข้าสู่ด่านแรกครับ สองพัน กว่าเมตร ปืนมาก็เอาเลยนะครับ อืม มา
Most gracious Heavenly Father,
พระบิดาแห่งสวรรค์ผู้งามสง่า
grant me the strength
ที่สุด
in your eyes.
โปรดทรงมอบพลังให้แก่ลูกที่ได้คู่ควรในสายตาของพระองค์ ช่วยให้พ้นจากคำ ลงโทษ และนำลูกพาไป
It's good to see you, my son.
สู่ อืม
Come,
พระผู้ อาวุโส
I have good news.
ดีใจที่ได้พบลูก มานี่สิ แม่มีข่าวดี
This morning, four of our congregation left the
เมื่อเช้านี้ มีสมาชิก
the Walkers.
ในกลุ่มสี่ คน ออกจากที่นี่
They were to gather firewood near Enderby Forest.
ไป พวกเขาต้องไปเก็บฟืนใกล้ป่าเอ็นเด บี
Sadly, only three returned.
น่าเศร้ามีเพียงแค่สามคนที่กลับมา
How is that possible?
เป็นไปได้ไงพวกเขาหาคนเราไม่
How did they find one of our own?
พบ
Forgive me, Elder, but
ได้ยังไงกัน ครับ
you said this was good news.
ขอโทษครับผู้อาวุโส
Oh, but it is, my son.
แต่คุณบอกว่านี่เป็นข่าวดีไม่ใช่เห รอ
The Lord has presented a wonderful opportunity, a chance for you to prove your devotion to the cause by finding sweet Abigail and bringing her back safely.
โอ้ มันคือข่าวดีลูก พระเจ้าทรงมอบโอกาสที่แสนวิเศษมา ให้โอกาสที่จะได้พิสูจน์ความทุ่มเทต่อ อุดมการณ์ ด้วยการตามหาแอบิเกลผู้แสนอ่อนหวานและพาเธอกลับมาโดยปลอดภัย
Well, your equipment has already been prepared.
เราเตรียมอาวุธไว้ให้ลูกแล้วล่ะ
Best. Thank the pastor for his trust.
ผมจะพยายาม อย่างเต็มที่
I will.
ขอบคุณบาทหลวงที่ไว้ใจผมด้วยนะครับ
Show him that it was not misplaced.
ได้สิ จงแสดงเขาให้เห็นว่าเขาไม่ได้ไว้ใจผิดคน มา Into the Dead ทู Initiate กัน มา ก็ปืนใหม่นะครับ ปืนหน้าไม้ เรามีภารกิจนะครับ ในการตามหาคนที่ชื่อว่าอาบิเกลนะครับ เราจะเล่นเป็นไอแซค หนีไปสี่ หนีไปสี่ กลับมาสาม กลับมาสาม หนีอีกหนึ่ง ใช่ เออ โห ธนูนี่ก็แรงมานะ นี่มันมีแบบ โห มันหายไปทีละ มันหายไปทีละกี่ดอก อ่ะ ถ้าอัตโนมัติ โห หายกี่ดอกวะ หายสองดอก เก็บ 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 นัดเดียวก็พอแล้ว อืม ถ้าใส่เติร์กจอดทะลวงก็น่าจะ น่าใช้ได้ อืม โอเค ปืนโคตรเฟี้ยว ปืนนี่ยิงมันดีนะ หาไปสองลูก หายทีละสอง ไม่เอาอะ มันยิงลงแบบไม่ได้เลย อืม อ่า ดูดิ อีกร้อยกว่าเมตรนะครับ ตอนนี้ ถ้าใส่เปิร์กจอดทะลวงนี่น่าจะดีมาก ดีสุดๆไปเลย เหลืออีกห้าสิบเมตรครับ ไป cutscene ละ โอเค cutscene เป็นป่าทึบเลยอะ มีขวาน ขวานไม่น่าเกี่ยวอะไร แต่หน้าเรานั้นน่าจะเข้าไปในป่าแน่นอน เราต้องเข้าไปในป่านั่น เพื่อตามหาคนที่ชื่ออาบิเกล โอเค ตอนสองครับ ใช้ปืนเดิมนี่แหละ
West.
ตะวันตก
She went west.
เธอไปทางตะวันตก โอเค ดูเหมือนว่าอาบิเกลนะจะมาทางนี้นะครับ มาทางตะวันตก ว้าว โอเค กระสุนนะ อยากใช้กระสุนเลย เอายิงเอาคะแนนอีเวนต์ได้นะ ให้ สะสมคะแนนอีเวนต์ แต่ไม่ค่อยได้ใช้หรอกจริงๆ อืม ปืนลั่น นี่สลับ โอ้ ที่นี่มัน ใช้คำว่ามันแบบ มันลึกลับมากเลยนะ อีกสี่ร้อยเมตรครับ มันลึกลับมากเลยอะ ดูดิ โอ้ถ้ามันแหลกๆขออภัยด้วยนะครับ ตอนนี้ทรัพยากรมัน มันจะหนักอยู่หน่อยนะครับ ต้องขอไว้ด้วย เพราะโทรศัพท์ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ แต่ก็ใช้ได้ โอเค คัตซีนครับ
Still twitching.
ยังกระตุกอยู่เลย โอ้โห
Thank you,
พระผู้เป็นเจ้าขอบคุณที่แม่นมทรงนำทาง
ติดเหลืองไหมเนี่ย โอ้ต้องเซ็นเซอร์หน่อยละ อืม
ไม่ได้ไม่ได้ ช่วงนี้ YouTube Sensitive ใช่ YouTube มัน sensitive มาก โอเค กับด่านสอง มาด่านสาม หนึ่งพันสี่ร้อยเมตร มากันต่อเลย รอบนี้ใช้อาคาทองมั่ง โอ้ ปืนนี้ยิงดีนะ ใช่ยิงดีมาก ดูดิ มันกระโดดได้ โอเค อีกแปดร้อยเมตร ไอ้บ้าเอ้ย ผมใช้ปืนนี้ดีกว่า นี่ ต้นไม้มันเยอะมาก ต้นสน โอเคเหลือร้อยเมตรครับ โอเค ชิป <laughs> โซยแล้วล่ะ อาบิเกล สัญญาณการขโมยเตือนดังขึ้น โอเค มันจะพาตัวอาบิเกลไปไหนวะ ผมว่าไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆ ดูทรงละ ผมดูทรงแล้วไม่ใช่เรื่องดีแน่นอน ไม่เอา โอเค มานะครับ โอ้ เหมือนด่านเล็งวอร์นิ่งเลย ใช่ มันอะไรนะ เล็ง เล็งแล้วนั้นใช่ไหม ปืนดีเดียใช้ปืนนี้แล้วกัน มา เรามาเล่นกันต่อกันเถอะ กับตันที่สี่
Abigail!
อาบิเกล
We should get back. Everyone's worried.
เธอควรกลับนะ
Hey,
ทุกคนกำลังเป็นห่วง
wait! Where are you going?
เฮ้ย เป็นไรไหมอ่ะ เฮ้ย ดิวซี่ เธอกำลังจะไปไหนน่ะ เอาแล้ว มันเริ่มไม่ไว้ใจเรา โอ เค
Oh, come on. This isn't funny!
โอ้ น่ากลัวแล้วเนี่ย มันลึกลับอยู่พอสมควรนะ เฮ้ย อย่ามีอะไรโผล่มา ขอร้อง
I will not fear the terror of the night, nor the arrow that flies by day, nor the pestilence that stalks in darkness. Ah, where'd she go?
อื้อหือ ลึกลับอยู่นะ อีกร้อย อีกร้อยกว่าเมตรครับ อืม อืม ใกล้ถึงละ อีกห้าสิบเมตร โอเค โอเค
Hey, hey, wait!
เฮ้ย รอก่อน สิ
Ah, shoot.
อ่ะ บ้าจริง
Elder, Elder, are you there?
ผู้อาวุโส ผู้อาวุโส อยู่ไหมครับ
What is it?
มี อะไรเหรอลูก
I caught up to her. She's headed west toward the old mill.
ผมตามเธอทันแล้วเธอมุ่งหน้าไป ทางทิศตะวันตก
But as soon,
ของโรงไม้เก่าแต่ทันทีที่
as soon as she saw me, she ran.
แต่ทันทีที่เธอเห็น ผม
It's as the pastor feared then.
เธอก็ วิ่งหนีไป อย่างพี่พี่บักหลวง
Dear Abigail has turned from the path.
กลัวสินะ อาบิเกลได้ออกจากเส้นทางไปเสีย แล้ว
I'm afraid at this point she may not come back
เกรงว่าณจุดนี้เธออาจจะไม่กลับมาอย่างเต็มใจ
willingly.
What do you ask of me?
Why, we can't just abandon her to death at the hands of the Forsaken.
คุณจะห้ามให้ผมทำยังไงครับ เราจะทิ้งเธอตายด้วยน้ำมือของผู้ละทิ้งไปไม่ได้
No. No, you mustn't come back without her.
ไม่นะไม่ได้ ลูกจะ กลับมาโดยที่ไม่มีเธอไม่ได้
Promise me you'll do whatever it takes.
สัญญาสิว่าลูกจะทำพ
I will, Elder.
ยายามทุกวิถีทาง ครับ ผู้อาวุโส
I would just hate to see someone with such potential disappoint the pastor.
ดี แม่ไม่อยากเห็น ผู้ที่มีศักยภาพมากมายขนาดนี้ทำให้บาทหลวงต้องผิด หวัง
We await your return.
เราจะรอลูกกลับมานะ โอ้โห คือแบบ มันบังคับต้องอันนั้นอะ มันต้องบังคับจับเบเกลมาให้ได้อะ ถ้าจับมาไม่ได้คือไม่ต้องกลับมาอะไรเงี้ย เออ ใช่ มันลัทธิล้างสมอง หดหู่มาก โอเค ใช้ปืนมังกร ไม่ใช่ปืนมังกร ปืนทองดีกว่า ใช้ปืนทอง เดี๋ยวจะเปลี่ยนปืนอยู่นะ อืม โอ้
Absolution.
โอเค มา อืม อือหือ ผมอาจจะเซ็นเซอร์นะครับ เพราะว่ามัน ภาพอาจจะติดเหลือง หรือไม่ก็แดง ภาพมันอาจจะ ชวนสยองอยู่ ใช่ ภาพมันสยองมาก โอ้ โอเค อีกหกร้อยเมตรครับ อุ้ย โดนได้ไงวะ โอ้โห เสียเลย ฟรีๆ เสียมีดหนึ่งเลย โอ้โห โคตรเยอะ โอ้โห ทีนี้ไม่มีซอมบี้ไอ้เหี้ย โอ้โห อีกสี่ร้อยเมตรครับ โอเค ตั้งใจเล่นละ ตอนนี้ อีกร้อยกว่าเมตร หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรครับ ใกล้แล้ว โอเค
Abigail?
อบิเกล
It's okay. It's okay.
ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร
Come on.
เร็วเข้า
Go back now.
ได้เวลากลับไปแล้วนะ
I remember this place.
ฉันจำที่นี่ได้
There were others here.
มีคนอื่นๆอยู่ที่นี่ด้วย
Survivors.
พวกรอดชีวิต เหมือนกับ เรา
They refused to join the cause.
แต่พวกเขาไม่ยอมเข้าร่วมอุดมการณ์
The pastor let us sneak in one night.
คืนหนึ่ง บาทหลวงจึงทำให้พวกเขาลอบเข้ามา แล้วก็
The town was infected. He was trying to protect
เมืองติดเชื้อไปแล้วน่ะ
It's a lie.
เขาพยายามปกป้องพวกเรานะ
Like everything else.
โกหก เหมือนกับเรื่องอื่นๆทั้งหมดนั่นแหละ
I have her with me.
ผู้อาวุโส เธออยู่กับผมแล้ว ผมว่าคุณคุยกับเธอเองดีกว่า ไม่มีอะไรที่ต้องพูดแล้วล่ะลูก บาทหลวง ได้เวลาที่อาบิเกลต้องถูกส่งไปพบการพิพากษาแล้ว การพิพากษาล่ะครับ เมื่อเธอตาย ลูกจะได้รับชีวิตใหม่ในฐานะสมาชิกวงในของพ่อ ลงมือเสีย พ่อขอรับประกันว่ามีที่สำหรับครอบครัวลูกภายในใต้กำแพงของลอสออกไปความสยดสยองอยู่ภายนอกนั่น ได้โปรดอย่าไปฟังเขา ลงมือเสียลูกพ่อ จงพิสูจน์ว่าลูกอยู่กับเรา เป็นผู้บ่อนทำลายแผนของพระเจ้าจะต้องถูกพิพากษา อย่ายิงนะ โอ้ โอ้ย น่าหนักหน่วงใจ น่าจะยิงนั่นแหละ ไม่ ไม่ยิงหรอก ผมเชื่อว่าอย่างนั้น ไม่ยิง โอเค โอเค ด่านที่หก มา มาต่อ <laughs> ไปกินน้ำมาเมื่อกี้ <laughs> มา ตาสุดท้ายแล้ว
It's done.
เรียบร้อยแล้วครับ
Stay gone.
ไปซะ
Can't come back here.
เธอจะกลับมาที่นี่ไม่ได้อีกเข้าใจใช่
Get it? If they see we're both finished.
ไหม ถ้าพวกเขาเจอเธอ เราจบเหตุทั้งคู่แน่
Thank you.
ขอบใจนะ โอเค โอเค เราพาอาบิเกลหนีมาได้ แต่ว่าเราจะโดนอะไรหรือเปล่า ผมว่าบาทหลวงอะ น่าจะรู้แล้วแหละ อืม ถ้าให้ผมเดานะ บาทหลวงอ่ะ น่าจะรู้แหละว่าเราไม่ได้ฆ่า อาบิเกลจริงหรอก อืม หรืออาจจะไม่รู้ อืม เพราะว่าตามสูตรสำเร็จของหนังซอมบี้เนี่ย ถ้าเราหลอกอ่ะ เออ ถ้าเราหลอกใคร คนคนนั้นมันมักจะรู้เสมอ ใช่ อืม มันเหมือนมีเชนอะ ว่า มึงฆ่าไม่จริงหรอก อะไรเงี้ย เออ มึงแค่หลอกฆ่าแล้วหนีเขาไปอะไรเงี้ย ใช่ โอเค เหลือเจ็ดร้อยเมตรครับ บาทหลวงนี่มันร้ายนะ สามารถล้างสมอง ล้างสมองแบบได้ มันเป็นโคตรอะไรสุดยอด อืม มันสามารถล้างสมองคนได้ โอ้โห เหลือเชื่อ โอ้ย แม่งเอ้ย กูเหลือจะเชื่อจริงๆ โอเค เหลือร้อยกว่าเมตรครับ โอ้ย ชิบหาย เกือบ โอ้โห โอเค ถึงแล้วครับ ถึงที่หมาย เปิดประตู โดนยิงปั้ง อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่
Don't feel burdened, my
อย่าหนักใจไปเลยลูกพ่อ
Doubt is a
ความเคลือบแคลงเป็นสิ่งที่อันตราย
If unchecked, it can spread.
หากไม่ได้รับการตรวจสอบ
Infection, weakening the town from the inside.
มันก็อาจจะ ลุกลามได้เหมือนการติดเชื้อ ทำให้เมืองอ่อนแอ
An example to be made.
ลงจากภายใน เราต้องเชือดไก่ให้ลิงดู เข้าใจใช่ไหม ครับบาทหลวง
Abigail had many faults, but we can't just
อาบิเกลมีข้อผิดพลาดมากมาย แต่เราไม่อาจปล่อยให้ร่างของเธอเน่าไป เฉยๆได้จริงไหม
Where did you say you left the body again?
ลูกบอกว่าเธอทิ้งศพเธอเอาไว้
Still said,
ที่ไหนอ่า
to the west.
ซิลสเตทไปทางตะวันตกครับ
That's right.
อ่า ใช่แล้ว เอ่อ
My eyes face the faithful of the land, that they may dwell with me.
ในสายตาของข้าจะมองผู้ซื่อตรงอยู่ในแผ่นดิน เพื่อพวกเขาจะอาศัยอยู่กับข้า
But none who practice deceit
บาทหลวง ผู้ที่ประพฤติหลอ กลวง
shall dwell in my house.
จะไม่ได้อยู่อาศัย อยู่ในเรือนของข้า
No one who tells lies shall stand in my presence.
ผู้กล่าว คำลวง จะไม่ได้ยืนอยู่กับข้า
Abigail.
No.
อบิเกล ไม่นะ
You arrogant wretch!
เจ้าคนต่ำช้าผู้หยิ่ง
Did you really think you were the only one I sent?
ผยอง คิดจริงๆเหรือ ว่าพ่อจะส่งลูกไปคน เดียวน่ะ
You thought you could play me for a
ลูกคิด ว่าจะหลอกพ่อได้งั้นหรือ
Protect me.
พระเจ้าทรงคุ้มครองและมอบพลังให้แก่ลูก
It's too late for that now, my boy.
เฮ้อ มันสายเกินไปแล้วล่ะ
The Lord will not hear those who have fallen into the hands of the deceiver.
ลูกพ่อ ผู้เป็นเจ้าไม่ฟังผู้ที่ลุ่มหลงไปสู่ในมือของผู้ลง
Prepare yourself.
ผู้หลอกลวงหรอก เตรียมตัวได้แล้ว
Elder, I,
It's all right, dear.
ผู้อาวุโสผม
I couldn't.
ไม่เป็นไรนะลูก ผมทำไม่ได้ อย่ากลัวไปเลย
Don't
ไม่นะ ไม
Johnny,
่
Study about that good old way when you shall wear
ใช่จริงด้วย
starry crown. Good Lord, show me the way.
Into the Dead two
Oh, martyr, let's go down, let's go down, let's go down.
Initiate the Initiate นะครับ จบแล้ว
Oh, martyr, let's go down, down in the valley to pray.
ใช่จริงด้วย ผมเดาไม่ ผิด มันรู้อยู่แล้ว เออ
Sorry,
ขออภัยที่ขัดจังหวะ
Corporal
สิบโทกับกลุ่มของเธอ
Payne seeking an audience.
ขอเข้าพบท่านค่ะ อ่า โทษทีนะเรามีผู้มาใหม่
Excuse me, we have some new arrivals.
มีวิญญาณผู้หลงทางที่ต้องการที่พักพิงเพิ่มอีกแล้ว
More lost souls inquiring. Now,
เอาล่ะ ไป พบแขกของเรากันเถอะ
to our guests.
โอ้ ก็เป็นจุดเริ่มต้นของเนื้อเรื่องต่อไปนั่นคือเนื้อเรื่องหลักของเรากาเซีย ใช่ ที่เครื่องบินตกแล้วไปเจอพอมิสอะไรเงี้ย เออ ไปเจอพอมิสโดยบังเอิญ ใช่ เนื้อเรื่องมันต่อกัน ใช่ โอเค ถือว่าเนื้อเรื่องก็ค่อนข้างที่จะหดหู่อยู่พอสมควรนะครับ ผมรู้อยู่แล้วล่ะว่ามันมันน่าจะรู้อยู่แล้วล่ะตัวร้ายอะเนาะ เออ ใช่ ด้วยความเป็นตัวร้ายมันก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่า เออ เราหลอกเขาไม่ได้หรอก อะไรเงี้ย เออ โอเค ก็ โอ้ สรุปก็คือ อบิเกลเป็นตายร้ายดียังไงก็ไม่รู้ แต่น่าจะถูกฆ่าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็ไอแซคก็เหมือนกัน ไอแซคก็ไม่ทราบชะตากรรม แต่โดน น่าจะโดน โดนจี เออ ใช่ โดนจีไฟ เป็นรูปไม้กางเขนนะครับ โอเค ก็พอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเกม เอ่อ Into the Dead two Initiate Initiate มันอ่านว่าอย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ก็พอไว้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ หากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ในในเรื่องตอนหน้า สำหรับคลิปนี้ See you again ครับผ ม